ยิ้มที่ดูสดใส
ยายจ้ามาแล้วจ้า
มาหาแล้วยายสวัสดี
อ๋อ ว่าไงลูก
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ยายทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ ยายก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมือง แต่ว่าตาคนแก่เนาะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นอ๋อลูกมาก็ดีละ ช่วยหาแว่นตาให้ยายหน่อยสิอ๋ออยู่แถวนั้นแหละ
อันนี้หรือเปล่ายาย
อ๋อไม่ใช่ลูกอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
อ๋อ นี่หรือเปล่ายาย
เออใช่จ้ะลูก ขอบคุณมากลูก
เขียวเออ
คอยยังชั่ว
อันนี้คืออะไรยาย
อ๋อ อันนี้คือตุ้งติ้งสภาลูก โอ้อันนี้อายุก็หกสิบปีได้แล้วนะ เมื่อหกสิบปีที่แล้วยายได้
ยายได้มาได้ยังไงอ่ะ
เป็นสภานักเรียนลูก คือถ้าเกิดครบวาระการทำงานของเขา เขาก็จะให้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเคยผ่านการทำงานสภานักเรียนมาแล้ว
ยายคนไหนอ่ะ คนนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่
ยายคนไหน
อ๋อ นี่ไง นี่ไงยายตรงนี้ สมัยสาวๆนี่สวยมากเลยเนุ
อ๋อนึกว่ายายคนนี้
โอ้ ปัจจุบันก็ยังสวยอยู่นี่
ยายได้กิตติบัตรด้วย
ใช่ลูก ยายสวยมากเลยเนาะ
สวยสวย แล้วตอนยายเป็นสภายายได้ทำอะไรบ้างเหรอ
มาลูกมานั่งนี่ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ลูกฟังเนาะ
ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย ต่อให้โลกจะหมุน
เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังเรื่องมันมีอยู่ว่า
เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใคร
ยายเป็นสภานักเรียนโรงเรียนแม่สะเรียง Boripat ศึกษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีผลดำเนินงานดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การดำเนินงานส่งเสริมและประชาธิปไตยในโรงเรียน องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดทำแผนงาน โครงการส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีระเบียบว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียน ตามแนวทางการดำเนินงานของสพฐ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียน มีห้องและสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมของสภานักเรียน มีการอบรมพัฒนาคณะกรรมการสภานักเรียน มีกระบวนการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานจากสภารุ่นพี่ มีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงานของการส่งเสริมประชาธิปไตยของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ที่มาของสภานักเรียนสอดคล้องกับกระบวนการประชาธิปไตย มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของสภานักเรียน มีกระบวนการรับสมัครตัวแทนนักเรียน มีการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร มีการเลือกตั้งตัวแทน ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการประชาธิปไตย มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม การกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยสภานักเรียนของโรงเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสี่ การบูรณาการสาระการเรียนรู้กับกิจกรรมสภานักเรียน เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง สภานักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ กำหนดการแผนงาน โครงการ กิจกรรม การประชุม การลงมือปฏิบัติกิจกรรม การประเมินผล มีการรายงานผลการปฏิบัติงานกิจกรรมต่างๆ ของคณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ สองจุดสอง สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ตามวิถีประชาธิปไตย สาม ประการ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมคารวธรรม สอง กิจกรรมส่งเสริมสามัคคีธรรม สาม กิจกรรมส่งเสริมปัญญาธรรม องค์ประกอบที่ สองจุดสาม สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีภายใต้เงื่อนไข องค์ประกอบที่ สองจุดสี่ สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ องค์ประกอบที่ สองจุดห้า สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก สี่ ประการ หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิต สอง สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง สาม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และ สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่ สองจุดหก สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนการเลือกตั้ง รณรงค์ เผยแพร่ความรู้ มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง องค์ประกอบที่ สองจุดเจ็ด สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม โดยการนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข เจ็ด ประการ หนึ่ง หลักประสิทธิผล สอง หลักการตอบสนอง สาม หลักภาระรับผิดชอบ สี่ หลักนิติธรรม ห้า หลักความเสมอภาค หก หลักการกระจายอำนาจ และ เจ็ด หลักคุณธรรมจริยธรรม องค์ประกอบที่ สองจุดแปด สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมชน องค์ประกอบที่ สองจุดเก้า สภานักเรียนดำเนินการประเมิน สรุปและรายงานผลการจัดโครงการ กิจกรรมการมีส่วนร่วมของสภานักเรียนอย่างชัดเจนในรอบหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา
องค์ประกอบที่ สาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการสร้างเครือข่ายอย่างชัดเจน มีปฏิทินและปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดอย่างชัดเจน มีการประเมิน สรุป และรายงานผลกิจกรรม มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในการสร้างเครือข่าย มีเครือข่ายการทำงานในระหว่างสภานักเรียน บุคคล ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน สภานักเรียนให้ความร่วมมือสนับสนุนเครือข่าย เครือข่ายให้การสนับสนุนกิจกรรมสภานักเรียน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ สถานที่จากชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน ในการดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียน มีการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่าย ให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยและให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมกับนักเรียน บุคคล ชุมชน องค์กร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการทำข้อตกลงเกี่ยวกับประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายบุคคล ชุมชน องค์กร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรม ที เอส ซี Debate History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต
องค์ประกอบที่ สี่ มีผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน กระบวนการปฏิบัติครบวงจร ปรากฏเห็นอย่างชัดเจน กำหนดรูปแบบโมเดล วิธีการดำเนินอย่างชัดเจน เป็นนวัตกรรม มีการริเริ่มสร้างสรรค์ หรือประยุกต์ขึ้นมาใหม่ การยกย่องชมเชยจากองค์กร หน่วยงานอื่น ๆ การพัฒนาและปรับปรุงปฏิบัติได้จริง
ฉันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเธอชอบฉันที่ตรงไหน เพราะฉันก็ไม่มีอะไร ที่จะคู่ควรเธอสักอย่าง การที่ฉันได้พบกับเธอ คือเรื่องโชคดีที่ได้เจอ แต่ไม่รู้ว่าสำหรับเธอ โชคดีที่เจอฉันหรือเปล่า
ทุกคนยิ้มนะ
เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ
หนึ่งสองสาม
ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรัก ฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่
ยายภูมิใจตัวหลานทั้งสองคนมากเลยนะ หลานยายทั้งสองคนเก่งที่สุดเลย